เบอร์เลอร์
หนีเลยเลยเห็นน้ำแดงกัน
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เอกไดวิ่งก็จะมาหาปลาแล้วก็นอนเต็นท์ที่เขื่อนห้วยยางนะครับ ที่ดอนอารางอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอันนี้ก็เวลาบ่ายโมงแล้วนะครับ ผมมาสายนะครับ <laughs> ทีมงานเขาก็ลงกันไปหมดแล้วนะครับ นี่รถจอดอยู่นี่ 3-4 คันนะครับ ก็คอยติดตามด้วยกันนะครับ ลงไปหากับข้าวก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นมาทำกับข้าวแล้วก็นอนเต็นท์เอาบรรยากาศให้พี่น้องดูกันที่อ่างห้วยยางหนองกี่จัดไปครับพี่น้อง ไปครับพร้อมแล้วลุยครับ เขาลงกันไปหมดแล้วไปดำตามหลังเขาไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่า คอยติดตามดูกันนะครับ <laughs> จัดไปพี่น้อง เคสกล้องก็ไม่ได้เอามานะวันนี้นะก็ไม่ได้ใส่เคสกันน้ำนะครับ แต่ว่าไม่ได้ดำน้ำลึกน้ำประมาณสัก3 เมตร 4 เมตรประมาณนี้แหละ ก็ไม่น่าจะเป็นไรนะจัดไปครับผม พร้อมแล้วก็ ลุยกันเลยครับพี่น้องไป ดำลงมาข้างล่างน้ำวันนี้ไม่ค่อยใสนะครับ มองเห็นได้ไม่ค่อยไกลมากนะครับ วิสัยทัศน์ไม่ดีเลยนะครับวันนี้ แต่ก็ยังพอได้อยู่ครับ ก็ลองลุ้นดูกันนะครับว่าจะหมานหรือเปล่านะครับวันนี้ เผื่อได้กับข้าว ไว้กินตอนเย็นนะครับ มานอนเอาบรรยากาศนะพี่น้อง จังหวะนี้ดำลงมาครับ ไหลมาเรื่อยๆครับ เจอปลากระสุบเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็เจอนี่ครับ ชะโด น้อยครับ2ตัวนะครับ รุ่นนี้ยัง เล็กๆอยู่นะครับ ประมาณไซส์ประมาณ7ขีดประมาณนี้นะ อันนี้ผมก็ลองดำหาเสียงมันนะครับ ตรงนี้มีเสียงอยู่นะ แต่ว่าน้ำไม่ค่อยใสเลยนะ น้ำไม่เป็นใจอยู่เนี่ย ดำ คานไปตามเสียงนะ มันได้ยินเสียงอยู่นะ ถ้าใครอยาก ได้ยินเสียงปลานิลตีหลุมก็ ลองใส่หูฟังดูนะครับ มันจะได้ยินเสียงดังตุ๊บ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 นะครับ ฟังดูนะ ได้ยินไหมครับ ฟังดูมันจะตึ๊บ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  เราก็ต้องพยายามค่อยๆเข้าไปหามันนะครับ ตามทิศทางเสียงที่เราได้ยินนะพี่น้อง เนี่ย ดังแรงมากนะ เนี่ย ถ้ายิ่งใกล้นี่เสียงยิ่งแรงนะ แต่ว่าวันนี้น้ำไม่ใสครับ ดำเข้าไปใกล้ๆมันก็ออกนะครับ เราก็ไม่เห็นตัวมันนะครับ นี่ก็ดำลงมา ตรงนี้น้ำใสกว่าที่เดิมเมื่อกี้หน่อยครับ ปลาตีหลุมตึ๊บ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 อยู่นะครับ ผมก็ค่อยๆคลานไปนะครับ ลองฟังเสียงปลาตีหลุมอยู่นะครับ มันอยู่ใกล้ๆ อยู่ตรงใต้โนนนี่แหละ เสียงโคตรดังอะ อยู่ใกล้ๆนะ แต่ว่าเสียงเงียบไปแล้วนะครับ แต่จะมีอีกตัวนึงดังอยู่ไกลๆนะครับ แสดงว่ามันออกไปแล้วครับตัวนี้ แสดงว่าปลามันเปรี้ยวนะ ถ้าปลาไม่เปรี้ยวเนี่ย มันรู้ว่าเรามาแบบเนี้ย มันจะวิ่งเข้ามาหาเราละ ถ้าปลาไม่เคยเจอคนดำนะครับ แต่อันเนี้ยเราดำไปแล้วเสียงหาย แล้วมันก็ตัวมันก็หายเลย ปลาเปรี้ยวนะครับ น้ำไม่ดีปลาเปรี้ยวอีก วันนี้จะได้กับข้าวไหมเนาะ เอาไหมครับ ดำมาได้ยินเสียงนะครับ ตึ๊บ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 อยู่แถวนี้แหละ ผมก็ค่อยๆคลานไปตามช่องสาหร่ายนะครับ ตรงนี้น้ำค่อนข้างจะมองเห็นได้ไกลอยู่ครับ เพราะว่าจะมีฉากของสาหร่ายอยู่นะครับ เราสามารถมอง เทียบกับฉากที่เราเห็นนะ ถ้าปลามันเห็นว่ามันว่ายก็จะเห็น มันเคลื่อนไหวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการดำปลาน้ำขุ่นอีกวิธีหนึ่งนะครับ เอาฉากบัง ผมได้ยินเสียงตุ๊บๆอยู่ข้างหน้าผมก็ตีฟินไหลไปตามเสียงนะครับ เนี่ยครับ เคลื่อนที่ไปข้างหน้าตามเสียงที่เราได้ยินนะครับ และจังหวะนี้ครับ นี่ครับ ตัวขาวเบ้อเร่ออยู่อย่างนี้เลยครับพี่น้อง โอ้ดูภาพช้าอีกทีนะครับ ผมตีฟินไปมันอยู่ช่องนี้ครับ เนี่ยฮะ ตัวขาวเปิ่นวนเลยพี่น้อง โอ้โห ตัวใหญ่มากครับ กำลังจะออกนะครับ ปึ้ง เข้า หางพอดีนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้ เห็นแบบ โอ้โห สะใจมากเลย ตัวขาว โคโลเลยไหมน้อง โอ้ เดี๋ยวครับ ดูตัวปลานะครับ โอ้ย ตัวนี้ 3 โลกว่านะครับ ตัวนี้ ปลานิลยักษ์ ปลานิล <laughs> ยิงไม่ทะลุด้วยนะผมก็รีบคว้าปลาก่อนนะครับไม่ได้จับกล้องถ่ายคลิปนะเห็นไหมปลาลูกดอกมันทะลุออกฝั่งเดียวกันนะแต่ว่าลูกดอกมันไม่ทะลุเงี้ยงนะพี่น้อง ลูกดอกมันตัวมันใหญ่แล้วก็ยิงไกลด้วยนะครับเนี่ย ก็ลูกไม่ทะลุเงี้ยงแต่ก็ได้ตัวนะครับโอ้โหดูครับพี่น้องใหญ่มากครับใหญ่จริงๆครับพี่น้องตัวนี้ ปลานิล โคตรปลานิลเลยนะ หลังจากที่เรา เก็บปลาเรียบร้อยนะครับก็ดำมาเจอตรงนี้เจอหลุมนะครับเจอหลุมสองหลุมติดกันเบ้อเร่อเลยครับ หลุมใหญ่มากนะผมไปนอนอยู่ในหลุมมันได้เลยนะ ตัวนี้น่าจะมี 3-4 โลนะครับปลานิลใหญ่ตัวนี้ มันออกไปก่อนนะครับได้ยินเสียงแล้วก็แหวกสาลายมามันก็เห็นแต่หลุมแล้วนะครับ ไม่รู้ตัวมันหายไปไหนแล้วนะ เสียดายนะไม่เห็นตัวนะตัวนี้ใหญ่ๆครับถ้าดูขนาดหลุมได้ใหญ่มากนะ หลังจากที่ ดำมาสักพักนะครับตรงนี้วิ่งมาปาดหน้าผมเลยครับ <laughs> ดูภาพช้านะครับมันวิ่งออกมาจากทางซ้ายมือนะครับ วิ่งมาแล้ว มาหยุดดูอยู่อย่างนี้ครับ ตัวนี้น่าจะยังไม่เคยเจอนะครับว่าเอ๊ะตัวอะไรวะ สวัสดีชาวโลกนะครับรู้จักหรือยังเอกไดวิ่ง เรียบร้อยนะตัวนี้ ตัวสวยนะครับปลานิล หัวแดงอย่างเงี้ยปลาตีหลุมนะครับ จัดไปครับ วันนี้น้ำไม่ค่อยใส น้ำไม่เป็นใจนะดำมาก็ เจอปลาตัวนี้เจอปลานิลตัวเมียนะครับแต่ว่าไซส์ไม่ใหญ่ผมไม่ได้ยิงนะครับเนี่ยมันตื่นออกไปแล้วมันก็จะหยุดอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ปลานิลตัวเมียจะตัวแบบนี้นะครับ ถ้าตัวขาวประเดินเหมือนเมื่อกี้จะเป็นตัวผู้นะตัวนี้นะประมาณสัก8 ขีดได้นะครับ ก็ไม่ได้ยิงนะครับ พอครับน้ำไม่ใสขึ้นดีกว่าครับ
วันนี้น้ำไม่ค่อยใสพี่น้องเลย ลงทีหลังเขาขึ้นก่อนเขา <laughs> ได้ปลาสองตัวเอาละ พอได้ทำกับข้าวกินตอนเย็นนะครับ วันนี้เราไม่แห้วนะครับเรามีกับข้าวทำกับข้าวกินแล้วนี่ โอ้ย ปลานิลยักษ์ ใหญ่จริงตัวนี้ เย้ไหม โอ้
ตัวนี้ใหญ่จริงครับพี่น้อง ใหญ่มากๆตัวนี้ ตัวนี้มี3 โลกว่า3 โลบวกตัวนี้ ตัวนี้ก็โลหน่อยๆตัวนี้น่าจะโล6โล7นะครับ ตัวนี้ใหญ่จริงดู ตามัน ฮู้ยอด แค่นี้แหละได้กับข้าวแล้วตอนเย็นนะ ผมมาทีหลังเขาลงทีหลังเขาแล้วก็ขึ้นก่อนเขา ลงขึ้นมาบ่าย4 โมงเย็นแล้วนะครับตอนนี้4 โมงเย็นแล้วนพรมาแล้วนี่นพร เหลือเฮียวิทย์กับ เจ้าชัยนะครับ หนึ่งที่บ้านหนีกลับไปก่อนแล้ว ผมมาเห็นรถจอดอยู่นี่กลับขึ้นมาไม่มีรถแล้ว ดูผลงานของนพรนะครับ เฮียพี่น้อง ปลานิลไซส์บุโบว้าวเหมือน
เฮ้ยหมาน
บัก3 โลบวก4 โลคนเลยนะ
โอ้
ปลานิลที่นี่ไซส์ใหญ่
ปลา มองกับปลาก็ไม่เห็นปลา
วันนี้น้ำไม่ใสเนาะ วันนี้น้ำไม่ดีเลย มาเขาก่อนนี่น้ำอย่างดีอะ มารอบนี้โอ้โห
ปลา
อะไรไม่รู้
ถีบน้ำใส่หน้ายังมองปลาไม่เห็นอยู่
มาผมดำอยู่หน้านี่ไม่ค่อยมีปลาตีหลุมเลยมันเงียบปิดเลยนะพรไปนะ
เม็ดเงียบหมดที่ผมนิ้วผมตามเลยไปนี่เดี๋ยวนี้เห็นผมไหม
เห็นไปนะ
แป๊กตรงเลยเลยตรงนี้ไปหน่อยนึง
มีเสียงไหม
ไม่มี
เงียบเลย
เงียบเสียงห่าง
ไปได้ทางไหน ไปได้ทางไหนเนี่ย
เนี่ยก็ได้ตรงกลางเลย มันมองไม่เห็นเลยเดี๋ยวมันเห็นชีบก็ยิงใส่เลย
ไม่ใสเลย นี่เฮียวิทย์มาแล้วนะครับ
เพราะแก้แห้วนี่แหละ
ได้กี่ตัวนะเฮียวิทย์อ่ะ
โอ้ไม่ได้ปลา
มันวะมันวะ ดูปลาหน่อยดูปลาหน่อยอันนี้
แย่ชิบหายเลย
นี่ของน้ำพร
ปลาแดงตัว
โอ้เดี๋ยวปลาผมเก็บตัว
6 7 ตัว
เฮ้ยดีอ่ะ
ไม่เหี่ยวนะครับ <laughs> เฮียวิทย์
แดง
เว้ยน้ำแดงยิงได้ไม่ได้หรอก
เขายิงอย่างนั้นแหละ
เฮ้ย หนีเลยเห็นน้ำแดงก็หนีเลย
เบอร์เลอร์
โอ้แต่มันใสมันก็มันเลยมันก็ฮาเนาะอะไรอย่างเนาะ
ตัวนี้มีสาม นะน้ำพรเนาะ
สามอยู่เลยได้
รุ่นเนี่ย 3 โลได้พี่น้อง ใหญ่
ไอ้พวกนั้นมันจะรู้
ได้2 ตัว นั่นก็โลกว่าไหนของชายอ่ะดูผลงานดิ เอ้ยไม่เหี่ยวนะ นี่อ่ะ นี่โอ้มีการได้ปลาชะโดด้วยนะครับนี่ครับ
ปลาหน่อย นี่ปลาหน่อย
ยกชะโดโชว์หน่อยนี่หมอ ชะโดเริ่มมีมาแล้วนะครับหนองกี่ เนี่ยครับหลังจากที่มันห่างหายไปประมาณสักปี2 ปีนี่แหละ แต่ก่อนเยอะแล้วก็มันหายไปเริ่มมาแล้ว จัดไปเนี่ย แต่ตั้งใจว่าจะมานอนกลางเต็นท์สักหน่อยพี่น้องเตรียมอุปกรณ์อะไรมาหมดทุกอย่างแล้ว แล้วมาดำแล้วน้ำมันไม่ใสไปน้ำมันแดงดำกลางคืนก็ไม่เห็นหรอกแบบนี้ยาก น้ำมันจะใสข้างบนแต่ขุ่นข้างล่างนะครับ น้ำไม่ดีก็เลยกะว่า เอาไงกลับบ้านใช่ไหมชัย
เออกลับบ้านดีกว่า ว่าอยู่ไปก็น่าจะดำไม่ได้ก็ เดี๋ยวกลับบ้านไปทำปลากินอยู่บ้านดีกว่านะพี่น้อง เสียดายน้ำไม่ดี อย่างน้อยเราก็ไม่แห้วนะ <laughs> ฮะ
ได้ลงไหม
ลงแล้วเนาะปลาอยู่ในถังนี่ <laughs> อีกได้วิ่งเนี่ย มัดไว้นี่แล้วปลานะ
ลง